ไปรษณีย์ไทยค่ะ ฉลองยิ่งใหญ่ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี เตรียมที่จะมอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิก Post Family แบบจัดเต็มเลยค่ะ ดรดนันท์ สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่า ไปรษณีย์ไทยมอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิก Post Family ในการสะสมคะแนนทุกการส่ง สามารถเปลี่ยนคะแนนสะสมเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆได้ อาทิ ส่วนลดค่าส่งของสมนาคุณสุดพรีเมียม ตลอดจนสิทธิประโยชน์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งการกินช็อปเที่ยว ใช้เพียง หนึ่ง Post Point ก็สามารถแลกดีลส่วนลดพิเศษจากแบรนด์ชั้นนำได้ทั้งเครื่องดื่มอาหารที่พักสวนสนุก
ทุกการส่งเปลี่ยนไปด้วยความสุขสมาชิกโพสแฟมิลี่ สะสมคะแนน แลกสิทธิพิเศษเพียบ
สำหรับท่านใดที่เป็นผู้ใช้บริการไปรษณีย์ไทย และสนใจสมัครสมาชิก Post Family สมัครได้นะคะ ที่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขา หรือสมัครออนไลน์ก็ได้ผ่าน ไลน์ Official at Thailand Post ค่ะ กดเมนูสมาชิก Post Family หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ที เอช พี Contact Center โทรศัพท์ไปที่ หนึ่งห้าสี่ห้า ค่ะ
กิจกรรมดีๆจากไปรษณีย์ไทยนะครับ